เทศบาลตำบลควนเนียง ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง ขอรายงานผลการดำเนินงานของเทศบาลตำบลควนเนียง ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ในรอบเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 ดังนี้ วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง ลงพื้นที่พร้อมด้วยนายพิษณุเหมือนทอง หัวหน้าฝ่ายออกแบบองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ตรวจความเรียบร้อยการก่อสร้างหลังคาสระว่ายน้ำประจำอำเภอควนเนียง เพื่อเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการประชาชน ณ สระว่ายน้ำประจำอำเภอควนเนียง วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง เป็นประธาน เปิดโครงการส่งเสริมนวัตกรรม กิจกรรมทางกาย ด้วยศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยนายปรีชาศิริวัฒน์ ประธานกลุ่มศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นเทศบาลตำบลควนเนียง นักเรียน และสมาชิกกลุ่ม เข้าร่วมณห้องประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง มอบหมายให้พันจ่าเอกประเสริฐทองศรี เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน พร้อมด้วยพนักงานกองสาธารณสุข ลงพื้นที่พัฒนาตัดหญ้า ถากหญ้า ถนนควนเนียงใน ถนนควนเนียงใน 5 ถนนประชาบำรุง ถนนเพชรพรหมสอน ถนนสุทธิชัย 3 ถนนเงาไม้ ถนนควนเนียงเกาะใหญ่ ถนนกั้งอุทิศ ซอยป้าเลี่ยน ถนนกั้งอุทิศ 2 ถนนที่ว่าการอำเภอ 1 2 และ 3 ถนนประชาบาล ถนนประชาบาล 3 ถนนยนตรการกำธร ถนนประวิทย์ ถนนรัตภูมิ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ และความสะอาดในเขตเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง ลงพื้นที่สำรวจความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในการเลือกตั้งคณะกรรมการชุมชน ทั้ง 5 ชุมชน ตามประกาศเทศบาลตำบลควนเนียง เรื่องการกำหนดจำนวนกรรมการชุมชน วัน เวลาและสถานที่เลือกกรรมการชุมชน และในวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง พร้อมด้วยนายธนากรจันชุม เลขานุการนายกเทศมนตรี รองปลัดเทศบาล ร่วมประชุมคณะกรรมการชุมชน เพื่อเลือกตำแหน่งกรรมการชุมชนในตำแหน่งต่างๆ ณ ห้องประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี เทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง พร้อมด้วยนางสาวอาริรัตน์ ฤทธิบูรณ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลควนเนียง พร้อมด้วยพนักงานกองสาธารณสุข ร่วมต้อนรับอาจารย์และนักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์ ชั้นปีที่ 6 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ เข้าทัศนศึกษาโรงฆ่าสัตว์เทศบาลตำบลควนเนียง เพื่อเรียนรู้กระบวนการผลิตอาหารที่มาจากสัตว์ที่ถูกสุขลักษณะ และการป้องกันอันตรายในขั้นตอนการผลิตจากฟาร์มจนถึงการแปรรูป ณ โรงฆ่าสัตว์เทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง มอบหมายให้นางฤดีจุนนิน รองนายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง พร้อมด้วยรองปลัดเทศบาล พนักงานเทศบาล นักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลควนเนียง ผู้ปกครองนักเรียนและประชาชน ร่วมกิจกรรมโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยแนวทาง 3579 คือ 3 พันธกิจ 5 ส 7 ขั้นตอน 9 พื้นที่ ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา ณ วัดป่านศึกษาธิการาม ตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา วันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง นางฤดีจุนนิน รองนายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ร่วมกิจกรรมประชุมสมาชิก จัดชั้นสหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัด ชาวควน ชวนพอเพียง และได้นำน้ำแข็งขูดควนเนียง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของควนเนียง ร่วมกิจกรรมเปิดตลาดใหม่ทุกวันพฤหัสบดี สุดท้ายของเดือน ณ สหกรณ์การเกษตรควนเนียงจำกัด หมู่ที่ 9 ตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา วันที่ 30-31 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เทศบาลตำบลควนเนียง จัดงานประเพณีลากพระ ประจำปี 2566 ซึ่งสำหรับกิจกรรมภาคเช้า ในวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นายสุภกิจพงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง คณะผู้บริหาร พร้อมด้วยประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีทางพุทธศาสนา ถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์ โดยได้รับเกียรติจากนายวินิตเทพนิต นายอำเภอควนเนียง เป็นประธานในพิธี ภาคบ่าย กิจกรรมการประกวดเรือพระ ประเภทอนุรักษ์นิยม และประเภทประเพณีนิยมปัจจุบัน และภาคค่ำกิจกรรมสมโภชเรือพระ และมอบรางวัลการประกวดเรือพระ สำหรับกิจกรรมวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรตอนเช้า เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่ได้บริจาคที่ดินทำถนนสาธารณะ ถนนพรหมมีสุข ให้ประชาชนได้สัญจรในปัจจุบัน ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีลากพระ ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นปักษ์ใต้อันดีงาม ให้คงอยู่สืบทอดต่อไป อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำบุญในเทศกาลวันออกพรรษา เทศบาลตำบลควนเนียงขอจบการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2566 และพบกันใหม่ในเดือนถัดไป